สวัสดีค่ะ นิวจากช่อง Queen Cups by News นะคะ วันนี้เป็น pick a card สั้นๆ ง่ายๆ เพราะว่า หลายคนอาจจะ มีเคยมีคำถามในใจว่าใช่ไม่ใช่ หรือว่าฉันควรจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ย วันนี้เรามาในหัวข้อง่ายๆนะคะ yes or no หรือ maybe ประมาณนี้นะคะขอคำแนะนำของไพ่ว่าว่าใช่ไม่ใช่ หรืออาจจะหรือว่าเราต้องทำยังไงมันถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ มี time stamp ให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะลงช้านิดนึง เลือกไพ่ตามนี้ได้เลยค่ะ คิดคำถามในใจของคุณ ใช่หรือไม่ใช่ หรือต้องทำยังไง มันจะออกมาไม่ฟันธงนะ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งหมดเนี้ยข้างในอ่ะมันจะพูดว่ายังไง เป็นการดูไพ่ได้เขาเรียกว่า timeless สามารถที่จะดูได้ตอนไหนตอนอยากดูตอนไหนก็กลับมาเลือกได้เลยนะคะ นี้ request มาจากเพื่อนเลย เลือกได้เลยนะคะ อันแรกก็คือ ไม่ได้ขายของนะ อันนี้เป็นสีม่วงอ่ะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีชมพู นับ หนึ่ง สอง สาม หนูจะพอสเอาไว้เพื่อตั้งสมาธิในใจก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาแล้วก็เลือกนะคะ แล้วเลื่อนไปดูว่าคำตอบมันจะออกมาตรงใจหรือเปล่า เรามาเริ่มที่กองที่หนึ่งนะคะ สีม่วง ไพ่ที่สีม่วงที่ได้มาก็คือ you are safe Eight of Wands ว้าว Eight of Wands เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไพ่สามใบนี้บอกว่า yes รวมกันคือ yes มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อ คุณอาจจะไม่เชื่อ ว่าการว่าไอ้สิ่งที่คุณจะทำอย่างนี้หรือว่าคำถามในใจของคุณน่ะ มันใช่หรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่า you are safe ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องกลัว มันผ่านไปได้แน่ๆ Eight of Wands สองตัวยืนยันเลยว่าได้แน่นอน อาจจะไม่ค่อยตามระบบเขาสักเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อ แต่มันเป็นไปแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบตัวนี้คือ yes ถูกต้องใช่ค่ะ โอเค ถัดมานะคะ สีฟ้า สีฟ้าสามใบได้มาที่ Be Courageous King of Pentacles แล้วก็ The Chariot ไพ่สามตัวนี้บอกว่า อืม อาจจะ มันหมายความว่า นี่ก็แปลกใจออกมาเงี้ย อาจจะหรือ maybe นะคะ ก็คือมันค่อนข้างไปในทาง positive เราให้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องกลับไปแก้ไขหรือว่าต้องรอรอสถานการณ์หรือลงมือทำอะไรบางอย่างกว่าที่มันจะใช่นะคะ ดังนั้นคุณจะนิวไม่รู้ว่าคุณเนี่ยคิดอะไรในใจแต่บอกว่าเกือบแล้วไพ่มันเกือบแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดนั้น ดังนั้นก็ให้ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะ แต่คุณต้องทำต่อเพราะความสำเร็จมันก็จะกำลังจะมาถึงแล้ว อืม ทีนี้ต่อมาก็คือไพ่สีเหลือง สีเหลืองนะคะ คุณได้ไพ่ Put the other first Seven of Swords โอ้โห Ten of Swords ไพ่ใบนี้ตอบง่ายๆเลยค่ะ No ไม่ได้นะคะ ไอสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจ ไปทำอย่างอื่นก่อน ไอสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่เนี่ยมันหนักหนาสาหัสเยอะเกินไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อน ทำอย่างอื่นก่อนนะ มันมีสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ส่วนเรื่องที่คุณคิดในใจวางเอาไว้ก่อนนะคะ และสุดท้ายสีชมพู Clean up your mess Three of Swords แล้วก็ King of Pentacles เกือบอะอันนี้ก็เป็นไพ่เกือบเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่ามันเกือบจะใช่แต่ไพ่แต่มันยังเป็น no อยู่นะ มันยังไม่ได้อย่างที่คุณต้องการเพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่คุณยังทำไม่เสร็จอันอันอันเก่า หรือว่าคุณยังทำไม่เรียบร้อยอ่ะ มันถึงยังไม่สามารถที่จะก้าวไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องการเงิน คุณต้องไปสะสางอันเดิมให้เสร็จก่อน Three of Swords คือไปเคลียร์ทั้งกับคนรอบข้างและตัวของคุณ King of Pentacles บอกว่าถ้ามันจำเป็นต้องใช้เงินอะไรเงี้ยคุณต้องยอมจ่าย คือถ้าไม่ใช่เรื่องเงินคือคุณต้องยอมทุ่มยอมอะไรยอมเสียสละมากกว่านี้ ไปเคลียร์เรื่องเดิมให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ตรงใจหรือเปล่า หรือว่าลองลองดูนะมันจะเป็นยังไง feedback มาด้วยว่าใช่ไม่ใช่ เหตุการณ์มันน่าจะหยิบไพ่วันนี้เหตุการณ์มันน่าจะเกิดสักประมาณอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยภายในเจ็ดวันสิบวันมันน่าจะลองน่าจะมีผลอะไรบางอย่าง หรือถ้าเกิดใครรอนานกว่านั้น เดี๋ยวผลเป็นยังไง ใช่หรือไม่ใช่ตามที่ตามที่ไพ่บอกมา feedback ด้วยนะ อันนี้สดๆร้อนๆเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิป pick a card คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ